ตำนาน ม้าอสูรกัณฐกะ ยามรัตติกาลในสมรภูมิร้าง มีตำนานของม้าอสูรกัณฐกะ อาชาแห่งความมืด ผู้รับใช้เจ้านายอสูร ร่างมันดำสนิท ดวงตาแดงฉาน ลมหายใจพ่นควันร้อน ราวไฟนรก เสียงกีบม้าดังกึกก้อง แม้ยืนอยู่กับที่ ม้าอสูรกัณฐกะไม่กัดกินเนื้อ แต่กินความหวาดกลัวของผู้พบเห็น ผู้ใดใจอ่อนแอจะรู้สึกเหมือนถูกไล่ล่า ทั้งที่มันยังไม่ขยับ ว่ากันว่า หากเงาม้าทอดยาวสวนทางแสงจันทร์ นั่นคืออสูรกำลังเลือกเจ้าเป็นเหยื่อของค่ำคืนนั้นแล้ว
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ @789steps เขาเพิ่มให้อีก 50% แต่ไม่เกิน 300 รีบเลยตอนนี้